ค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแฮมนะคะ ก็หลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อตอนเย็นเนาะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ ในไลน์ในข้อความทาง Facebook หรือว่าจะเป็นเพื่อนๆที่โทรมาให้กำลังใจนะคะ ก็ต้องขอบคุณจริงๆ เพราะว่ารู้สึกดีมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออมันก็มีกำลังใจขึ้นมา คือตลอดเวลาจิ๊บก็เหมือนเก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียว ไม่ได้พูดไม่ได้บอกกับใครว่าจิ๊บเองอ่ะรู้สึกไม่ดีมากน้อยแค่ไหนจนแบบ เออวันนึงที่จิ๊บรู้สึกว่ามันเกินจุดที่จิ๊บจะรับไหวแล้วจิ๊บถึงออกมาพูดเนาะ ก็ <laughs> แล้วหลังจากที่เพื่อนๆให้กำลังใจก็จำนวนครึ่งหนึ่งก็จะบอกว่า คลิปล่าสุดดูโทรมไปนะ <laughs> เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะร้องไห้ด้วยมั้งคะช่วงนี้แล้วก็อย่างหนึ่งคือ นอนไม่ค่อยหลับมั้งเบ้าตาก็เลยแบบดำแล้วก็แบบว่ามีถุงใต้ตาเยอะเลยเนาะก็วันนี้เลยจะมาร์ค laluli นอน มาร์ค laluli ที่เหมือนทุกคนได้ไปค่ะจิ๊บก็ใช้กระปุกแบบนั้นเหมือนกัน ก็ อันนี้ใช้ไปเยอะละ มาร์ค laluli เนี่ยมีหลายๆคนถามมาว่าจะขายเมื่อไหร่เห็นว่าจิ๊บบอกว่าเดือนมกราแต่ว่าในไลน์ของ laluli บอกว่าขายกุมภาใช่ไหมคะขายกุมภาค่ะตอนแรกนึกว่าเสร็จปลายเดือนมกราแต่ว่าเสร็จกุมภาก็คือเราอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อะค่ะเราก็เลยรอให้มันพร้อมแล้วออกทีเดียวเดี๋ยวมันจะเกิดข้อผิดพลาดอย่างลาเพอร์บองอีกนะคะ ก็นี่ค่ะ laluli เนี่ยก็แตะประมาณนี้ แค่ประมาณนี้เนื้อมันจะแบบข้นมากๆเห็นไหมว่ามันจะข้นมาก แตะไว้อะค่ะแล้วก็ถูกลิ่นมันจะออกเหมือนนมนมมะพร้าวมะพร้าวอะ คือตรงเนี้ยตรงใต้ตาอะไรเงี้ยไม่ต้องเว้นเลยค่ะเพราะว่ามันอ่อนมาก
ฉันต้องทำในสิ่งที่เธอ
จิ๊บก็จะมาร์กแล้วนอนเลยคืนนี้ไม่ล้างออกเพราะว่าช่วงนี้โทรมแบบเวอร์
แย่งเงินสิบล้าน
ก็จะมาร์กแล้วก็หลับไปเลยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาล้างออกคือมันสามารถมาร์กข้ามคืนได้นะคะ laluli มาร์กอะไม่ต้องมาร์กแบบ อาทิตย์หนึ่งหลายๆครั้งเพราะว่ามาร์กอะของเราอะเข้มข้นเท่ากับบำรุงหน้า สามครั้งนะคะสมมติว่าถ่ายมาร์กหนึ่งครั้งเท่ากับบำรุงหน้าสามครั้งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันนะคะแค่เอาแค่แบบว่าให้หน้ามันเหมือนแบบ เพิ่มโปรตีนอะไรอย่างนี้ให้หน้าให้หน้ามันดูแบบว่าใสกว่าเดิมอีกแค่นั้นดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่จิ๊บบอกว่า ถ้าเรามาทุกวันได้มันก็ดีกับตัวจิ๊บค่ะเพราะว่าจิ๊บจะได้ขายได้บ่อยๆใช่ปะมันจะได้หมดไวๆแต่มันก็ไม่ดีกับตัวลูกค้าเพราะว่าอะไรที่มันเกินไปวันนึงก็จะมีเอฟเฟกต์ค่ะ เนี่ยก็มาร์กไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาพัดลมเป่าให้แห้งถ้ารีบ ใต้ตาไม่ต้องเว้นเลยนะคะทาไปได้เลยเพราะว่าอ่อนอ่อนอะไรนะ เขาเรียกอะไรแบบเอออ่อนบางมาก อ่อนโยน อ่อนโยนมากนะคะแล้วก็มาร์ค laluli เนี่ยช่วยเรื่อง ขับสารพิษออกจากผิวหน้าทำให้ผิวกลับมาแข็งแรง แล้วก็ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น ลดผดลดสิว หน้าขาวหน้าใสนะคะ เหมือนทำทรีทเมนต์หน้านะคะ ก็แบบเหมือนเราไปนวดหน้าที่ร้านนะคะ แต่ว่าง่ายๆขั้นตอนเดียวคือพอกแล้วทิ้งเอาไว้ ก่อนจะขาวเหมือนเดิมนะคะ ไม่ลอกไม่ดาวไม่ลอกไม่แดง แล้วก็ไม่เป็นขุยอะไรทั้งนั้นนะคะจำไว้เลยนะคะ ครีมที่ไม่กัดหน้าคือก่อนขาวไม่ลอกไม่แดงนะคะ พอกได้แม้กระทั่งแบบใต้ตาหรืออะไรอย่างนี้นะ คือครีมที่อ่อนจริงๆ laluli ไม่มีน้ำหอมนะคะ ส่วนผสม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ laluli คือน้ำนม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามาร์กเราจะได้กินแบบนมอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย คือกลิ่นมีแค่นั้นแล้วก็จะไม่แสบหน้านะจ๊ะ โอเค แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาให้ดูนะว่าหลังจากที่มาร์ก laluli ไปแล้วเนี่ย ตื่นมาโอเคแค่ไหนนะคะสำหรับทุกคนขอบคุณมากจริงๆนะคะ แล้วจิ๊บก็จะสู้ให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้นะคะ แล้วต่อไปนี้ก็คือประสบการณ์ครั้งเนี้ยจะสอนให้จิ๊บเข้มแข็งในวันข้างหน้า แล้วก็ไม่ไม่พลาดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้อีกนะคะ โอเคไปแล้ว ฝันดี บ๊ายบาย